การฟังธรรมสำหรับเด็กน้อยวัยนุมและผู้เท่าธรรมะที่เหมาะสมแก่เขาวควรพิจารณาธรรมประเภทใดจึงจะสะดวกแก่การหู้ธรรมเข้าใจธรรมะโอสัจจะวัจกูพิกขุความจริงแล้วนี่นเนาะฮาเวาได้รวมๆก็ว้าพอได้อยู่แต่ว่าผู้เท่าบางคนกับมักแบบนี้ผู้เท่าอีกบางคนกับมักแบบนี้ผู้เท่าอีกคนอื่นกับมักอีกแบบอื่นเหมนบ่ ผู this, ้นมคือกันผู้นมบางคนกัมมักแบบนี้ผู้นมบางคนกัมมักอีกแบบนี้ผู้นมบางคนกัมมักอีกแบบนี้เด็กน้อยกันเด็กน้อยบางคนกัมมักแบบนี้เด็กน้อยบางคนบางอีกแบบนี้เด็กน้อยบางคนกัมมักอีกแบบอื่นทางผู้เท่าผู้นมและเด็กน้อยบอกคือกันทั้งหมดแต่หากว่าบอกไปแบบรวมๆไปนี่นะผู้เท่าโดยส่วนหลายนี่นะเข้ามักเรื่องเรา เป็นบออาจารย์ซีเอเหตเรื่องชาดกให้เมตู้แหล่ฟังบ้าเมตู้ตั้งใจฟังกันดะไมเมตู้แหล่ฟังดีมันจื้งไงนะมันมันแบบเพลินไปนํำกันนะแล้วก็มีคติทำซ้อนใจว่าเออเห็ดแบบนี้บอดีเห็ดแบบนั่นบอืูเห็ดแบบดีจึงเป็นไปเพื่อความเจริญนะเป็นไปนั้นผู้เท่าเดินส้นหลยมักแบบนี้มักนิทานผู้นุ่มนี่แหละผู้นุ่มโดยสวนหล่แล้วมักเหตุมักผล ธรรมะที่ประกอบด้วยเหตุด้วยผลเป็นอย่างจึงเป็นแบบนี้เหตุอีหยังจึงมีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นมักเหตุบางผลเพราะอยู่นี่ซองนุมนี่ปัญญากำลังดีกับปัญญากำลังมีกำลังเด็กน้อยเนี่แหละเหตุให้เขาม้วนเขาหัว,หวแล้วเขามีความสุขนิดหน่อยต้องเป็นเรื่องตลกตลกน้อยนึงแล้วก็เดึงมาแล้วก็นิทานเด็กน้อยก็นมน ก็แล้วจะจะเอาเอาไปใส้ในแต่บางแล้วก็ระนีไปพระราสมมาสัมพุเธเจ้านี่นะเวลาไปตัดธรรมะให้กับคนทั้งหลายได้ฟังพระองค์นี่มีอธิญจักอธิญายาใสยของคนอื่นมีอาสญาโนสยญาณหู้อธิญจาย,ายวใสว่าคนนี่ต้องสอนแบบนี้คนนี้มักทานก็ต้องสอนทานคนนี้มักศีลคนนี้มักภาวน,คน,นานคนนี้มักบอกรื่องแบบนี้แบบนั้นพ่นบ่อให้ตรงเลย บางเธอเด็กน้อยก็ต้องเล่าเรื่องปัญญาบางเธอผู้ใหญ่ก็เว่าเรื่องราวอาดีตให้ฟังเป็นเรื่องชาติุกให้ฟังก็มีแม่แต่พี่กูทั้งหลายนี่นะพระองค์ก็เ่าเรื่องเคยมีมาแล้วพี่กูุทั้งหลายสมัยหนึ่งบุคคลนี่บุคคลนั่นอยู่ที่นั่นเหตุแบบนี้แบบนั้นพราะฉะนั้นโบตายตัวเนาะโบตายตัวกับเบื้องอริยสัยของเขาว่าเขาน้อมใจไปแบบใดคนที่ค่อนข้างจะมีศรัทธา าก็เอาเรื่องราวศรัทธานั่นแหละเขาไปก่อนแล้วจึงค่อยเอาเรื่องอริยสัจให้เขาในภายหลังให้เขาหู้ตามวามเป็นจริงในภายหลังว่าเออทุกสิ่งทุกอย่างบ่เที่ยงล,ล้วนเลอะจะเป็นทุกถึงมีศรัทธาแต่กับโบเนวศรัทธาจะคงอยู่ถ้า,าภาวนาบบดีศรัทธาก็หายเมด่อ่าวเว้าให้เขาเกิดความสังเวชใจในภายหลังคนมักทานก็ต้องเทศเรื่องทานให้เขาฟังก่อน คนมักศีลก็ต้องเทศเรื่องศีลคนมักเรื่องปัญญาก็ต้องเทศเรื่องปัญญาคนมักเรื่องปฏิบัติก็ต้องเทศเรื่องปฏิบัติให้เขาฟังแต่คนลราเขาเดือดร้อนหลายนี่นะจะเน้นเรื่องทานกับคมเป็นผู้มีศรัทธาเดือดร้อนหลาย,นยนเาน,านื้อศีลก็มีแดดภาวนาหนีหาได้ยากหลายพเพราะฉะนั้นทร,รมาที่เหมาะกับคนเราหลายที่สุดก็คือ เรื่องทานกับเรื่องเห็ดให้มีศรัทธาเหมาะหลายแต่ว่าหลายๆายคนคนเราก็มักแบบปฏิบัติมักธรรมะแบบปฏิบัติมักธรรมะแบบลึกซึ่งเฟี้งด้วยสุญญตาประกอบด้วยอัดด้วยทมที่มันเข้าใจยากบางที่เขาก็มักแบบนั้นก็นมีก็เบิ่งไปแต่ละเขตแต่ละกรณีไปเอาแะมื้อนี้ก็คงจะจบเอาไมจะจะบบเดี อาใช่ไหมเนี่ยบด้ยินเข้าปะโดยพระอาจารยอาจารย์นสมมติว่าท่านเขาไปกินเหล่าเนี่ยกินเพื่อเพื่อความพใทแต่เางไม่หองเรียเนะินชิิกกาเลี้่ไอามโทษกเปล่ยพะอโอ้โหเนาะอาตมานึกภาพเลยได้เนี่ยเหมือนกับอยู่แคมน้ำ นำตกตาตกมาะยอะๆเบาๆไหลมาลมพัดย้อยๆยอยแล้วก็มีเหล้า็นแดงๆนอนจิบอยู่าตมานึกภาพออกเลยไม่อ,อนเจ็บบ้างนี่นะ <c oughs> ถ้าหากว่าเขาไปกินเหล้าเพื่อพอนคายฟังเพลงเบาๆเพื่อพอนคายนะมันมีโทษบ้ความจริงแล้วเขาก็ต้องเบิงตามสภาพนั่นแหละไอความอยากของเขาคืออีหยังคือตันหานั่นแหละตันหามันมีโทษอยู่แล้ว ตัณหาบางอย่างนี่เนี่ยผิดศีลน,นาตัณหาบางอย่างบ่ผิดศีลมีแต่ผิดธรรมเอาไปดื่มสุลาสุราเป็นเรื่องของเรื่องของศีลกับผิดศีลนั่นแหละแต่ว่ามีโทษหลายบ่ล่ะเอากินน้อยกับมีโทษซ้ํากินน้อยเนาะมีหลายกับโทษซ้ําหลายแต่ถามมามันสิมีโทษบ่ล่ะก็ต้องตอบตามตรง่ามันมีโทษมีโทษแน่นอนและเป็นปัจจัยให้เป็นผู้ มีปัญญาหน่อยเป็นปัจจัยให้เป็นคนบ้าในอนาคตเลเพ่อ,พอจะหน่อยจะหลายกันอย่าเนาะตอนระวังเนีอันนี้ได้ผู้ดใดกินหลายกันงดไปเรือลดล,ลดลงลดละเลิกเ <c ười> คยสามจอกอกันรถต้องซาจอกหนึ่งเนาะลดลงเหลือสองอันนั้นโดนไปกับรถอีจอกหนึ่งให้เหลือจอกเดียวมาเนี่ยโดนไปกับหลือเครื่องจอกสุดท้ายแล้วก็ทิ่มเลย จะเอิ้นว่าลดละเลิกฮักดิบนี่ยนะอีหยังกระตานที่เขาเรื่องเลยักดิบนยนกยมียาคูองหนึง่งยาคูองนี้นี่มากรา,าบดิบเนี่ยพาอ,อกจักคันบบมีลาบดิบแล้วกินเข้าแทบจะบบได้เลยวันนี้นะก็สร้างให้ไม่ออกเลยเอาลาบดิบมาก้อยสิน้นแดงๆอะไรมาคันได้กินไปนี่แลวโอ้ยแซ่บขนาดเลยวะสุดใจเลยว่าเคยเป็นยักมาก่อนบบจักนเลยาอดีตชาตินี่นะ เรื่องอะบวชมาเป็นสิบสาวพันษาแล้วก็โอ้บวชจะบวชจะทิ่มได้เลยอาตมาเคยไปเจอกับเพอนธาธมิกันนี่แหละสมัยสิบกัวปีกอนกีนแ่แหละไปเจอกันแล้วก็พาไปกินเขาไปสั่นเขาอยู่คิวรถนะบอกจาาข้างๆคิวรถมันมีห้านลาบปะเนี่ยก็สร้างลาบมาตอนนั้นอาตมายังรับเงินอยู่ได้ตอนพรรษาที่สองพรรษาที่หนึ่งที่สองุ้นเนี่ย ไปสร้างลาบเลยมันนางสันเดี๋ยวพวงเราคือว่าแดงจึงครึ่งอยู่เลยเอ้าแบบนี้ก็กินได้ป่ะสันได้ป่ะโอ้ยแบบนี้เลาแห้งแสีบนะสันบบผิดยังดอกบบผิดยังดอกเขากับบุตรเฮียนมีไหนไปบมื่เนี่ยแต่พวกกินเขาเขาเนี่ยเขาก็คิดว่ามื่อหน้าจะบึกนั่นแหละก็เลยบวบเดสันกับสันได้ของสุกบางคนเรื่องเลยเรื่องเลยจะให้มาฮักดิบนี่มันยากคือกันการเหตุยังใดยังหนึ่งการดื่มโซดาการบ้วตัวนี่โอ้ยบ้วตัวกับบุตรเ่ียนอดง่ายๆเนี่ย เศร้าได้ไงเนี่ยบุกไงเนี่ยตอนเด็กฟื้นเห็นโทษมันหลไหลเห็นโทษมันหลไหลขั้นเห็นโทษหลายเขาจึงจะจะลดละเลิกได้ตราบใดที่ยังไม่เห็นโทษของมันลดละเลิกเนี่ยอาตมานี่ยนะติดยาสูบขนาดเลยสูบยาสูบมาแต่อายุห้าหกปีคนน่ะตั้งแต่อาตมาอยู่ปหนึ่งปสองแล้วเริ่มนะยเพาะจังเริ่มมันเอายากาไก่ะไปสูบอ่ะ สมัยก่อนมียากาไกลกับกาไฟกาพญานาคกนะ่ะเริ่มไปลาาสูบแหละเวลาไปเล่นก็เล่นในมูรุ่นอ้ายตัวเองห้าหกปีทีนะเขาเลยเป็นเบาละ่ะตัวเองเราไปพอเต้ตัวอยากสูบไปเ,เขาพอเต้เย็นเหลาไปเขาซื้อกไป้าทีนะมันก็เลยลึ่นมาจนบวชมาด้สองพันษาพันษาที่สามแหละสูบยาเมื่อสองซองอะในความติดนะ่ะนะ ตื่นขึ้นมานี่บุคันเอยดางอื่นต้องสหบยาซะก่อนก่อนจะเข้าของน้นําไปแปลงฝันมาใบพระได้มาเข้าของเลยสะเห้ก่อนคือกนเข้าของเนาะเขินมาเข้าของบันอาตมานี่นะตื่นเด้อเด้อตีสามตีสี่ต,ต,ต,ตื่นขึ้นมาแล้วกะมาเข,อขอ้าข,ของก่นกอนจะเข้าของกระดูดซะก่อนอีเกาะนึงเลยเด้อ้าวใยพระสดมุนังสมาธิแล้วดูอีกก่อนเนาะก่อนจะบินบาตอาตมาบินบัตรเลยมีแต่อาตมาผู้เดียวแถวนั้นบินบัตรอะดูซะก่อน บคุคคลได้บินบาดเมื่อสีหาเกาะน่นั่นปาน,นั่นกูเลยความอัตามาติดแหงน,นะสู้สู้แล้วสูบ้บุคคลมูเสียงดูดนี่ยืนย่วน,นร้อยแม่กกันยังได้ยินเสียงอตาตมาดูดจะสู้เลยสวดสวดอยู่ที่นั่นมันละยากออ้จนมาตัดสินใจว่าพระพ,พุทธเจ้าเพิ่นสอนแบบนี้แบบนี้ก็พอได้ยินมาเขาวข,ข้าว่าเฮ็ดแบบนี้พ่ได้อยู่วัดนาดีนี่เพิ่น่ให้สุกยา เสื้อไปสองสองมือนันนี่นนยเราจะให้เขาซื้อให้ให้ขาเจ้าซื้อถวายดูดแล้วดูดอีกนงตั้งแต่บ้านไปหอดนันนาดีกลายรลอยหลักเลยเนาะเก <c ười> ือบมดสองสอง <c ười> ปุ้มปุมปุมเขากันโยนทิ่มเลยแห้งดิบแต่มือนันมาได้บอกใส่แต่ว่ามาเห็นพวกพอออกพวกสารวัตรเขามาสู้ป,ปั๊ามันคือหอมแต่่าันไม่ไม่นี่นะหอมไม่ออกไม่ออกันหอมแท้หอม,ม,าม,ม,หอม่า,มมาเลยกินยาสูบนีนะ เอ้ยด,น,ดนกับมาเบิ่งจนจักคำมันกว่าน,นะเนื้อเมียนขอเขาจักคำอยู่ได้นะไหยใหม่ๆจนมาตัดสินใจกระคักว่านับตั้งแต่มือนี้เป็นต้นไปข้าพระเจ้าจะบดจับกอกยาสูบเข้าปากเด็ดขาดมือหนึ่งมาฝันฝันตัวเองไปลักสูบยาโอ้จะเป็นเชี่นห้ตัวเองอะ่ะเขาก็เป็นคนแบบนี้คือบ่มีสัจจงสัจจะกับตัวเองจังหน่อยหู้เมืองเขาโอ้ฝันนีไปฝันใครแด่ฝันซึ้ ดึกว e oh, ่าตัวเองพิสัจจะแล้วบางทีเขาต้องตั้งสัจจะให้ตัวเองได้เอาแล้วเขาบาสามารถลดละได้ยังไงเดอกก็ตั้งสัจจะเลยเขาจะกินเหล้าแต่มือนี้เท่านั้นอย่างสินะเขาจะเฮ็ดแบบที่บุรีนี้เต็มมือนี้เท่านั้นเริมเริมจากัดมือให้มันป่ะเนี่ยอย่างเช่นพวกญาติโยมนี่โอ้บางทีมันต้องไปสั่งสรรค์เป็นบอกโดยเฉพาะกับเจ้ากับนายขันบอยกจังเจอกเลยนี่เขาให้เป็นบ่ เขาให้ขเขาบฮิธุรกิจเขาบ้สรอยบ้เหลือเนี่ยอ๊ะก็ยังเป็นในจิบหน่อยหนึ่งกรให้ตั้งสัจะวาเขาจะเหตุแต่ตอนนี้เท่านั้นนโดนไปก็ตั้งสัจะไม่มเนี่ยอ่าให้มันฮัดกลุ่มเข้าฮัดกลุ่มเข้าจนเลิกไปเลยความบริยังใดอย่างหนึ่งเหตุแบบนี้ทั้งมัดอันนี้ตามายกขึ้นมาเรื่องที่เห็นได้ชัดสือ่อเรื่องการดื่มสุราเรื่องสุขยาเป็นต้นสือ่อเนาะเด้ออันนี้ก็เป็นอุบายเด้อเป็นอุบาย อะไรนะมื่อนี้คองสะพอะสองควรลอนุโมทนานำญาติโยมเมื่อสุขสุขนลรวมทางพอแม่อรูบาอาจารย์ที่มารวมกันเจริญกุศลขอให้กุศลทั้งมติพวกเขาที่เ,เ,เหตุแล้วนี่แหละจงมารวบม,มารวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่งให้เฮาทานทั้งหลายจงเป็นผู้มีสติมีปัญญาได้หูแจ้งแทงตลอดในภาษาธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บรรลุถึงมรรคผลนิพพาน ในอนาคตาการันใกล้นี้โดยทั่วกันทุกทานทุกคนเธอ